สวัสดี เอฟ ซี รถอีแตนของส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ผมพามาชมอีแตนหกล้อดำนะฮะ เป็นเครื่องยนต์คูโบต้า อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ สิบสี่แรงนะครับ ตัวนี้เดิมแน่นนิ่มนะครับ รถสวยเดิมตามสภาพนะครับ คันนี้ ล้อดำนะครับ เป็นเกียร์สายเกียร์สองลูกนะครับ เบรกเป็นเบรกหม้อลมนะครับ ลมดูดนะครับซัสซีสวยนะครับ สวยเดิมทั้งเส้นนะครับ ไม่มีดามไม่มีผุนะครับเพลาท้ายเป็นของร้อยสิบนะครับแหนบหนาๆเลย กระบอกดำใหญ่นะครับ ดำแกนใหญ่ กระบะสวยพื้นสวยนะครับ นะครับ ดูพื้นกระบะนะครับ เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างนะฮะคันนี้ ให้ดูแบบเดิมๆตามสภาพก่อนนะครับ สวยเดิมนะครับ สวยเดิม รถได้เดิมนะครับ ได้เดิมมือหนึ่งจากอู่นะครับ ตัวนี้มือหนึ่งจากอู่เลยนะครับ ท่านใดหารถใช้งานวิ่งพืชผลทางการเกษตรวิ่งข้าวปีนี้ ติดต่อที่ส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์ได้เลยนะครับ ราคาเบาๆครับคันนี้ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เก้า หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง มาคุยกันครับ